วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิตทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย ดร.มิตรธีรา วิสูตรานุกูล ประธานสภาเทศบาล นางศิรินธร ไกรการ สมาชิกสภาเทศบาล นางเพ็ญลดา ภาลัง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะประชาชน โครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินงานออกหน่วยบริการตามชุมชน ได้แบ่งออกเป็น สาม เขต ให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด กิจกรรมประกอบไปด้วย การตรวจโรคเบื้องต้น ให้คำแนะนำวางแผนคุมกำเนิด ปรึกษาปัญหาสุขภาพ ตรวจภาวะโภชนาการ รณรงค์การใช้ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลาย รณรงค์การวางยาเบื่อหนูเพื่อใช้ป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิส โรคฉี่หนู บริการนวดคลายเครียดเพื่อสุขภาพ บริการตัดผมชายหญิง และบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ณ ร้านพิสิทธิ์มอเตอร์ ถนนรณชัยชาญยุทธ ชุมชนศรีอุดม